หมอลำนะครับคณะปฐมบันเทิงศิลป์ครับเอาสวัสดีครับมือแรงนี่หมอลำคณะปฐมบ่ครับมือแรงนี่ครับ
ค่ะ
อ่าปฐมบันเทิงศิลป์บ่ครับมือแรง
ค่ะ
อ่ามือแรงขายบัตรจักบาทครับมือแรง
เก้าสิบบาทนี่หลวงปู่หมุนให้
โอ้เก้าสิบบาทนี่ได้ได้หลวงปู่หมุนบ่ครับ
ได้หนึ่งร้อยใช่ไหมหนึ่งร้อย
อ๋อบัตรหนึ่งร้อยได้ได้เหรียญหลวงปู่หมุนบ่ครับ
ค่ะใช่
อ๋อ เอาอยู่นี่นี่คือว่าจุดจำหน่ายบัตรหมอลำหน้างานหกสิบบาทหรือว่าบ่ได้หลวงปู่หมุนบ่ครับตัวนี้อ๋อ คือหกสิบบาทนี่ได้เบิ่งหมอลำซื่อๆบ่ได้หลวงปู่หมุนเนาะครับเนาะ
ชิงโชคนะคะ
อ่าบ่ได้ชิงโชคนำนะครับเอาขอบคุณครับสำหรับข้อมูลครับ
ด้วยนะคะ
ครับครับครับขอบคุณครับ อ้าวบัตรหนึ่งร้อยบาทจะได้เหรียญหลวงปู่หมุนนะครับคืนนี้ร้อยบาทพี่น้องครับได้เหรียญหลวงปู่หมุน หนึ่งเหรียญนะครับแต่ถ้าเกิดซื้อ บัตรหกสิบบาทเนี่ย บ่ได้เหรียญนะครับพี่น้องครับบัตรหกสิบบาทนี่สิเป็นแค่บัตรหมอลำซื่อๆครับพี่น้องครับ บัตรหกสิบบาทมือแรกนะครับ ประถมบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องในบรรยากาศนะครับมอง บริเวณเขางานนะครับพี่น้องเอ้า สิพาทุกท่านนะครับเดินชม บรรยากาศนะครับพี่น้องครับ เดินชมบรรยากาศของหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ วัดบ้านจานนะครับหรือว่าวัดหลวงปู่หมุนนะครับวัดบ้านจานอำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ครับ พี่น้องโอ้ลูกศิษย์ลูกบักใหญ่เลยพี่น้องคนเป็นตะกินครับผมพี่น้องครับลูกศิษย์ลูกบักใหญ่เลย <coughs> อ่ะขออภัยครับคุณผู้ชมครับ มา ไปเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีหมอลำนะครับพี่น้องไฟดับบ่ครับตอนนี้
ค่ะไฟดับค่ะ ค่ะไฟดับค่ะ
อ๋อเพิ่นบอกแม่ค้าว่าไฟดับ ปฐมบันเทิงศิลป์เด้อพี่น้องครับวัดบ้านจานมื้อแลง โอ้ของขายนี่หลายแห้งครับพี่น้องครับ มาเด้อมาเด้อครับพี่น้องครับมื้อแลงครับวันที่สิบเอ็ดมีนาคมนะครับคืนนี้แหละครับ สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับ ประถมบันเทิงศิลป์วัดบ้านจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษโอ้กุ้งนี่เป็นตะกินแห้งพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องครับเป็นตะกินแห้งครับกุ้งครับ อ่าคุณแม่ค้าเอากุ้งแม่ค้าขายกุ้งขายปลาหมึกอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อคืนนี้
เด้อค่ะฟาร์มกุ้งอยู่บ้านผักแพ้วเด้อค่ะ
เออ โอ้ฟาร์มกุ้งมาจากบ้านผักเพี้ยวเลยบ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะ
โอ้ฟาร์มมาเองเลยพี่น้อง
แม่นค่ะ
โอ้ฟาร์มฟาร์มมาเองเลยแม่ค้า
บอบักย้ายหนึ่งแปดสิบไร่เด้อค่ะมาเบิ่งเด้ออยู่บ้านผักแพ้ว้
แม่นบ่ โอ ฝุ่นทั้งฝุ่นมันก็กำลังเฮ็ดอยู่พี่น้องครับสดๆจากฟาร์มเลยบ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะ
อือหือสดๆจากฟาร์มเลยครับพี่น้องเอาขอบคุณครับ มาพี่น้องมาเบิ่งทั้งพี่ต่อโอ้ร้านค้าหลายแห้งครับพี่น้องครับมื้อนี้ สุดยอดเลยครับ วัดบ้านจานครับหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ วัดบ้านจานอำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เออ <laughs> สิเพิ่นสิจำหน่ายบัตรแล้วบ่ครับ โอ้ครับครับ อ้าวโอ้พี่น้องครับ ยางเข้ามาทางในแห่งเอ้านี่พ่อกันนี่ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าพี่น้องครับนี่นะเนื้อทอดเจ้าเก่านะครับ ที่ผมมากินเนื้อทอดหมูเออประมาณเนื้อย่างหมูย่างพี่น้องเนื้อย่างหมูย่างนะครับ พี่น้องครับ ไปถูกงานที่มีหมอลำเด้อครับ พี่น้องเขาจีกับมีครับนี่ อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งหมอลำกันครับบ้านนี่ อู้ร้านค้านี่หลายแห่งอีหลีครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง วัดบ้านจานเด้อพี่น้องครับ วัดบ้านจาน อำเภอกันทรารมนะครับ หรือว่าวัดหลวงปู่หมุนนั่นเองนะครับ พี่น้องครับ อ้าวเดี๋ยวสิพาทุกท่าน
อันอันอันนี้วัดไม่ค่าผมเด้อ
อันสิพาทุกท่านเขาไปชม
ตาวัด ไว้เขาเขามาโหลด
หน้าเวทีหมอลำนะครับ พี่น้องครับ โอ้พื้นที่มันนี้กว้างขวางครับพี่น้องครับ ประถมบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องครับ โอ้หมอลำคณะใหญ่ นะครับ มาเล่นอยู่ วัดบ้านจานหลวงปู่หมุนอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษเฮาครับพี่น้องครับ โอ้นี่รถ รถมิก เครื่องเสียงของปฐมบันเทิงศิลป์เพิ่นนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับเวทีก็กำลังตั้งอยู่ครับพี่น้องครับ เสื้อสาดมาแล้วพี่น้อง เสื้อสาดก็มาแล้วพี่น้องครับนี่เป็นบรรยากาศ ของการกำลังตั้งเวทียางขมักเขม้นนะครับ ของ หมอลำปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ พี่น้องครับ ปฐมบันเทิงศิลป์เล่นอยู่วัดบ้านจานเด้อครับ พี่น้องครับมือแรกนี่ครับนี่ครับ วัดบ้านจานหลวงปู่หมุนนะครับ พี่น้องครับ วัดบ้านจานหลวงปู่หมุนอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ สำหรับบัตรมือแรงเด้อครับคันซื้อหนึ่งร้อยบาทนี่สิได้หลวงปู่หมุนนะครับได้เหรียญหลวงปู่หมุนครับ ถ้าราคาหกสิบบาทนี่สิบ่ได้เด้อครับบ่ได้ลุ้นรางวัลหยังเลยคือซื้อบัตรเข้ามาเลยนะครับ อ่าคุณ ปนัดดานะครับ สวัสดีครับคุณปนัดดาครับขอบคุณที่ทักทายนะครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมอยู่ทางเพจศรีสะเกษ Province Thailand แล้วก็ทาง YouTube ศรีสะเกษ Channel นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของการตั้งเวทีหมอลำที่วัดบ้านจานหลวงปู่หมุน บ้านจานตำบลจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่นก็ยะตั้งเวทีไปยางขมักเขม้นครับ เสื้อศาสตร์นี่ก็เริ่มมาแล้วเด้อครับ มือแรกนี่อย่าลืมอย่าพลาดเด้อครับพี่น้องครับหมอลำคณะใหญ่ครับ ประถมบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องครับประถมบันเทิงศิลป์นะครับทำการแสดงอยู่วัดบ้านจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษเด้อครับพี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังตั้งเวทีอยู่นะครับ พี่น้องครับ อืม โอ้ซื้อร้านเพิ่น เทยหน้าห้านว่าซั่นนะครับ พี่น้องครับซื้อร้านเทยหน้าห้านเพิ่นว่า เอ็ม ร้อยห้าสิบก็มาแล้วครับ พี่น้องครับ เอ็ม ร้อยห้าสิบมามาก็มาแล้วครับ พี่น้องครับ อืม นี่ครับเป็นบรรยากาศของการตั้งเวทีหมอลำครับให้เบิ่งบรรยากาศแบบใกล้ชิดนะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งหมอลำเด้อครับพี่น้องครับมือแรงครับ วัดบ้านจานนะครับหรือว่าวัดหลวงปู่หมุนนั่นเองนะครับพี่น้องครับ เรียนอยู่อำเภอกันทรารมย์เด้อครับวัดบ้านจานนี่อยู่บ้านจานตำบลจานอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษเด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับคุณนวพรภาคเพียรนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็คอมเมนต์มานะครับ ฝนบ่ตกเด้อครับเด้อฝนตกบอนะครับคุณคุณนวพรภาคเพียรถามว่าฝนตกบอไม่ตกนะครับ ฝนบ่ตกครับมื้อแลง บรรยากาศบรรยากาศดีครับอากาศดีครับฝนบ่ตก อากาศดีแล้วก็เบิ่งท่าทางนี่เย็นสบายเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้นี่เย็นสบายครับฝนบ่ตกครับ เป็นบรรยากาศสดๆเลยครับจากวัดบ้านจานอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับ หมอลำปฐมบันเทิงศิลป์นะครับตอนนี้ก็กำลังตั้งเวทีเด้อครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็กำลังตั้งเวทีอยู่ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ เพิ่นบอกว่าทางนี่ฝนตกผ่านไปแล้วเพิ่นว่านะครับโอ้ตกบ่ครับทั้งฝน ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ครับขอบคุณสำหรับ การกดไลค์แล้วก็รูปหัวใจนะครับขอบคุณครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่สองช่องทางนะครับทางช่อง YouTube ศรีสะเกษ Channel แล้วก็ทางเพจศรีสะเกษ Province Thailand นะครับ เพจศรีสะเกษครับพี่น้องครับ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศนะครับของการตั้งเวทีหมอลำครับ วัดบ้านจานวัดหลวงปู่หมุนอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ มือแรงนี่บัตรผ่านประตูหกสิบบาทเด้อครับมือแรง บัตรหกสิบบาทแต่ถ้าซื้อร้อยหนึ่ง บัตรบัตรมีสองราคานะครับพี่น้องครับ บัตรมีสองราคา คือราคาหกสิบบาทนี่เขางานได้เลยนะครับบ่ได้รุ่นหยังเด้อครับกันหกสิบ แต่ถ้าบัตรหนึ่งร้อยนี่ ได้เหรียญหลวงปู่หมุนหนึ่งเหรียญนะครับไปบูชานะครับได้เหรียญหลวงปู่หมุนหนึ่งเหรียญแล้วก็ได้ รุ่นรางวัลนะครับหางบัตรนะครับอาจจะเป็นการแจกทองคำหรือจังใดนี่แหละครับพี่น้องเพิ่นบอกว่ามีรางวัลนะครับพี่น้อง มีรางวัลด้วยครับพี่น้องครับ โอ้ดีครับลำโพงของปฐมบันเทิงศิลป์ครับ มาเด้อครับพี่น้องครับวัดบ้านจานอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ อยู่ในหมอลำคณะปฐมบันเทิงศิลป์นี่ ก็มีคนศรีสะเกษเฮาอยู่นะครับคนหนึ่งหมอลำ ที่เพิ่นชื่อว่าทูลชัยนะครับทูลชัยปฐมบันเทิงศิลป์นี่ เพิ่นเป็นคนอยู่บ้านเพิงอำเภอราศีสไลยนะครับอยู่ในหมอลำคณะนี้ละ อ่าเป็น หมอลำหมอลำผู้ชายนะครับ มาให้กำลังใจเพิ่นนะครับหมอลำชาวศรีสะเกษอยู่ในคณะปฐมบันเทิงศิลป์นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็กำลังตั้งเวทีอยู่ข้างนอกเพิ่นก็ประกาศแล้วนะครับพี่น้องว่าสิกำลังสิเริ่มขายบัตรแล้ว บัตรนี่มีสองแบบสองราคาเด้อครับพี่น้องครับ สองแบบสองราคาคือหกสิบบาทเนี่ย เขาเบิ่งหมอลำได้เลยถ้าร้อยนึงเนี่ยได้เหรียญหลวงปู่หมุนนะครับพี่น้องครับ หนึ่งร้อยบาทที่จะได้เหรียญหลวงปู่หมุนนะครับพี่น้อง โอ้มือนี้สถานที่นี่ ก็คับแคบไปอยู่จักหน่อยหนึ่งอยู่นะครับพี่น้องครับ อย่าลืมอย่าพลาดเด้อครับหมอลำคณะใหญ่เด้อพี่น้องครับ ปฐมบันเทิงศิลป์เด้อครับพี่น้องครับ วัดบ้านจานอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ รถเครื่องรถมิกเพิ่นนะครับผมขั้นหน่อยๆเป็นตาหักนะครับน่ารักนะครับ ตั้งแป๊บเดียวก็แล้วครับเวที บ่นานนะครับ อีกจักประมาณ ชั่วโมงครึ่งก็น่าสิแล้วนะครับพี่น้องครับ โอ้แฟนคลับปฐมบันเทิงศิลป์มาแล้วพี่น้องเอ้ย นั่นแหละครับแฟนคลับตัวน้อยๆเพิ่นมาแล้วมาจองแต่เว้นๆเลยเนาะครับเนาะ
จองก่อนค่ะเดี๋ยวผมมีหมอง
เออเดี๋ยวบ่มีหม่องนั่งหน้าเวทีเนาะครับเนาะ นี่แหละครับแฟนคลับของปฐมมาแล้วแฟนคลับหมอลำแล้ว อ้าว ร้านเทยหน้าห้านนะครับโอ้ซื้อร้านเพิ่นแปลกดีครับเทยหน้าห้านว่าสันซื้อเพิ่นมาแน่นอนแน่นอนซื้อเพิ่นนี่แปลกดีนะครับ นี่ครับพี่น้องครับอยู่ข้างในเลยนะครับพี่น้องครับ เทยหน้าห้านเพิ่นว่านะครับพี่น้อง <laughs> ซื้อร้านแปลกดีนะครับพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งการตั้งเวทีนะครับพี่น้องครับ ของประถมบันเทิงศิลป์นะครับพี่น้องครับ อืม นี่แหละครับพี่น้องครับ บรรยากาศของการตั้งเวทีปฐมบันเทิงศิลป์ ทำการแสดงนะครับคืนนี้นะครับ คืนวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ทำการแสดงอยู่ วัดบ้านจานอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณ การตรัตน์แสงสุดาถามมางานอีหยังน้อ เป็นงานครบรอบหลวงปู่หมุนนะครับเป็นงานครบรอบแล้วก็เปลี่ยนผ้า เปลี่ยนผ้าให้หลวงปู่หมุนนะครับครบรอบ ที่หลวงปู่หมุนเพิ่นมรณภาพไปนะครับพี่น้องครับ เพิ่นมรณภาพไปตั้งแต่ ปีใดล่ะพี่น้องครับ จักปีผมก็จำบ่ได้นะแต่ว่าวันที่สิบเอ็ดมีนาคมนะครับเป็นการครบรอบนะครับครบรอบการมรณภาพของหลวงปู่หมุนนะครับ วันนี้ก็เลยได้หมอลำคณะใหญ่นะครับมาฉลองเลยครับปฐมบันเทิงศิลป์เลยครับพี่น้อง เมื่อตอนกลางวันผม มาบ่ท่านนะครับมา <coughs> เพิ่นเปลี่ยนผ้าหลวงปู่หมุนนะครับ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศโดยรอบๆนะครับของ สถานที่แสดงหมอลำคืนนี้นะครับของคณะปฐมบันเทิงศิลป์นะครับพี่น้องครับ <coughs> อ่ะว่าไปครับพุ่นผมเห็นดาบสอปฐมบันเทิงศิลป์เพิ่นอยู่ไกลๆพุ่นนะพี่น้องพุ่นเพิ่นกำลังไหว้ครูอยู่นะครับพี่น้องครับพุ่นละ ทั้งพุ่นล่ะครับดาบสอครับพี่น้องครับผมเห็นแต่เพิ่น ขาวๆพุ่นนะครับดาบสอครับ ดาบสอปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ เห็นเราอยู่ไกลๆแบบๆอยู่ทั้งพุ่นนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็น่าสิได้ไปแล้วครับประมาณจาก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับการตั้งเวที หมอลำนะครับปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ ตัวแรกนี่ก็มาเบิ่งหมอลำนำกันได้ครับพี่น้องครับ ชาวศรีสะเกษและก็ พื้นที่ใกล้เคียงนะครับอย่างเช่นอุบล อุบลสุรินทร์ยโสธรเนี่ยครับบ่ไกลนะครับบ่ไกลจาก อำเภอกันทรารมย์เนี่ยมาเบิ่งได้ครับใกล้ๆครับ อำเภอกันทรารมย์เนี่ยห่างจาก จังหวัดอุบลนี่ประมาณจาก สามสิบ สามสิบกว่ากิโลเองนะครับ สามสิบ สี่สิบกิโลนะครับ จากอุบลมาอำเภอกันทรารมย์เนี่ยบ่ไกลนะครับ ติดกันนะครับ วารินชำราบ อ่า แล้วก็กันทรารมย์นะครับ พี่น้องครับ เป็นใส่ลำโพงวอเทคคือกันนะครับ พี่น้องครับ ของปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ พี่น้องครับ ใส่ลำโพงวอเทค เป็นบรรยากาศของการตั้งเวทีหมอลำนะครับ ของหมอลำคณะปฐมบันเทิงศิลป์ด้วยครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ใส่รถเครนนะครับ พี่น้องครับผม <coughs> คุณการธรัตน์แสงสุดาบอกว่าขออนุโมทนาสาธุนำนะครับ บ้านศรีฐานเพิ่นฉลองพระสังฆราชใหม่ของคนบ้านศรีฐาน ตอนนี้อยู่ปราจีนบุรีข่อยเป็นคนบ้านศรีฐานเพิ่นว่า มวนมวนเพื่อนไอเด้อเพิ่นว่า ครับครับครับ นะครับทั้งผลมันก็กำลังยกอ้อไหว้คู่อยู่นะครับทั้งผลครับดาบสอปฐมบันเทิงศิลป์เพิ่นเอาละครับพี่น้องครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมการไลฟ์สดนะครับ จากทางเพจศรีสะเกษพอวิน Thailand แล้วก็ทางช่อง YouTube ศรีสะเกษชาแนลนะครับเอาไลฟ์สดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ